สวัสดีครับ ผมอาจารย์อินยุพราบแห่งบ้านยุพราบปัจจยธรรม วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของบ้านและที่อยู่อาศัยในตอนที่ 2 จะขอพูดถึงเรื่องของแผ่นยันต์หรือป้ายเทวดาต่างๆ ที่ผู้คนส่วนใหญ่มักนำมาติดเอาไว้ที่หน้าบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ในปัจจุบันหาซื้อหาเช่ามาเองได้ง่าย มีวางขายตามตลาดเต็มไปหมด ทั้งในตลาดนัด แผงลอย ห้างสรรพสินค้า แม้กระทั่งสามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ ของทั้งหลายเหล่านี้เป็นของอาถรรพ์ อาจมีที่มาที่ไป แต่ก็ไม่แน่นอนเสมอไปว่า ผู้ที่นำของมาขายให้เรานั้น ได้นำของที่ผ่านพิธีมาขายให้เรา บางทีคนที่เขานำมาขาย หรือนำมาให้เราเช่านั้น ไม่ได้นำของที่ผ่านพิธีมาขายหรือนำมาให้เราเช่า แต่กลับหลอกลวงเราว่าผ่านพิธีมาแล้ว ถ้านำของที่ไม่ได้ผ่านพิธีมาติดไว้บางครั้งก็จะกลายเป็นผลเสียเอาให้ได้ง่ายๆ แต่ถ้าหากว่าผ่านพิธีมาแล้วก็ดีไปอย่าง สำหรับการใช้หรือการนำไปติดไว้ที่หน้าบ้าน หรือที่อยู่อาศัยนั้น ควรคำนึงถึงลักษณะของยันต์หรือแผ่นป้ายเทพเจ้านั้นๆด้วยว่าเหมาะหรือไม่ เป็นยันต์สายไหน เป็นยันต์เรียกหรือยันต์ป้องกัน เป็นรูปเทพเจ้าสายไหน เราต้องติดไว้อย่างไรติดเพื่ออะไร ที่ผมเคยเห็นมา บางบ้านแปะติดเต็มหน้าบ้านไปหมด แต่พอถามว่าติดไว้เพื่ออะไร กลับตอบผมไม่ได้เลยสักแผ่น ที่สำคัญไม่เคยปรึกษาครูบาอาจารย์ ผู้มีความรู้ผู้มีวิชา การติดต้องทำอย่างไร ฤกษ์ยามเวลาไหน วันเวลาไหนดีเหมาะสมกับยันต์สายนั้นๆ ถึงจะให้ผลดีที่สุดสำหรับตัวบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนั้นๆ แล้วข้อห้ามในการติดตั้งมีอะไรบ้าง จากผลดีก็จะกลายเป็นผลเสียในที่สุด ลองถามตัวท่านเองดูว่าเป็นแบบนี้แบบที่ผมพูดบ้างหรือไม่ ลองดูนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากอาจารย์อินยุพราบแห่งบ้านยุพราบปัจจยธรรม